สวัสดีครับผม ผมนิวอีซูซุระนองครับ วันนี้เรามาเจอกับตัว เอล อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า หกล้อขนาดกลาง ยาว หกจุดห้า เมตร กระบะเป็นกระบะบรรทุกหมูครับ นี่ครับ สองชั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อนนะครับ นี่ครับ ภายใน ภายในก็จะเป็น นี่ครับ ห้องกว้างขวางมาก โคมไฟใหญ่ ตัวไฟประตูก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ครับ ถ้าไม่ล็อกก็ยังติดเหมือนเดิม ครับผม ห้อง ห้องโดยสารกว้างขวาง มีชาร์จ ยู เอส บี แล้วก็แอร์ก็ปรับได้หลายทิศทางนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าทิศทางครับ ครับ แล้วก็ตัวนี้กระบะ ต่อที่อู่ ช่างมนตรีที่อู่ทองครับ นี่ครับ เป็นแบบบรรทุกหมูนะครับ นี่ครับ ยางจะเป็นยางเรเดียนไม่มียางในครับ กระทะจะสีบอลแบบนี้ครับ ถ้าเป็นกระทะสีดำจะเป็นยาง เป็นยางผ้าใบครับ อ่าครับ นี่ครับ พร้อมลิฟต์ท้ายครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ กาดกันมอไซค์พร้อม เรียบร้อยสองชั้น ครับ สวยๆ พอสำหรับใช้งาน ตัวนี้ถังน้ำมันพิเศษครับ จะเป็นตัว สองร้อยลิตรครับ วิ่งได้ไกลประหยัด ไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยครับ อ่าครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวยูโรสามนะครับ สำหรับปีหน้าจะเป็นยูโรห้าแล้ว ราคารถก็จะขึ้นขึ้นมาหน่อยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังสนใจรถ มีโครงการจะใช้รถเนี่ย ซื้อรถปีนี้ถูกกว่าปีหน้าแน่นอนครับ ทักทายกันมาได้ครับ นี่ไฟหน้า โปรเจคเตอร์ครับ ไฟดีรูปตัว L ครับ นี่ ที่สุดแล้วครับ ขายดีที่สุดแล้วใน รถบรรทุกขนาดกลางครับ นี่ครับ อีซูซุเรา ขายดีที่สุด ในเมืองไทยแล้วครับผม โอเคครับ พรุ่งนี้จะไปส่องกันที่ สามร้อยยอดครับผม อันนี้เป็นลูกค้าเก่าของผม ซื้อคันที่สองแล้วครับ ดูแลกัน อย่างต่อเนื่องครับผม โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมีรีวิวคันใหม่มานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ